สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมผักหวานในสวนทุเรียนนาอุทัยนะครับที่ พาเพื่อนๆปลูกในคลิปที่แล้วเนาะ คลิปนี้มาตามผลให้ครับก็น่าจะประมาณสักสามเดือนได้เนาะ ที่ปลูกไปในวันนั้นสองเดือนสามเดือนประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ที่ลงคลิปไปนะ วันนี้ผมมาตาม ผลให้ครับติดตาม ผักหวานนะครับผักหวานป่านะครับผักหวานที่ น้าอุทัยมีต้นพันธุ์อยู่แล้วเนาะในป่านะครับตามหัวไร่ปลายนาวันนี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับในรอบนั้น พาเพื่อนๆปลูกไปแล้วรอบนี้พาเพื่อนๆมาชมว่าเขางอกโตไปแค่ไหนนะครับระยะสองสามเดือนนะครับ บางท่านก็ปลูกไม่ค่อยงอกนะครับอย่างผมปลูกไม่ค่อยงอกนะครับผักหวานป่า น้าอุทัยแบกไปให้ปลูก งอกไม่กี่หลุมนะครับเรามาดูของน้าอุทัยกันนะครับ สวัสดีครับน้าอุทัยครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูผักหวานป่าเนาะ แจกเม็ดไปแล้วปลูกไม่เกิดทำไงดีล่ะ <laughs> นะครับผมเองก็ปลูกแบบง่ายๆนะครับตามที่
<laughs>
คลิปที่แล้วให้พี่น้องดูเนาะ เนี่ยครับ นะครับ
กำลังเริ่มงอกแล้วครับ
ปลูกไปห้าร้อยหลุม ผมเดินดูก็งอกทุกหลุมนะครับต้นนี้ปลูกไปสี่เม็ดนะครับงอกไปสองเม็ด นะครับต้นนี้ก็เช่นเดียวกันปลูกไปสี่เม็ดงอกไปสองเม็ดนะครับ ต้นนี้ปลูกไปสี่เม็ดก็งอกไปสามเม็ดนะครับ นะครับเนี่ยงอกนะครับนี่ก็งอกนะครับ สามเม็ดนะครับส่วนใหญ่ก็จะสามเม็ดสองเม็ดนะครับสี่เม็ดบ้างนะครับ เนี่ยครับพี่น้องครับว่า ผักหวานป่านะครับถ้าใครปลูกยากมาหาผมนะครับ ผมปลูกแบบสบายๆครับ ใช้ว วิชาความรู้ที่ ขุดฝังเลยนะครับน้ำไม่ต้องรดนะครับ ปลูกไปนะครับเดี๋ยวมันก็โตเองนะครับไม่มีการตายนะครับพอเกิดอย่างนี้แล้วไม่มีตายครับ เพราะว่าผักหวานเขาชอบ อยู่แบบธรรมชาติเขาก็อยู่ได้นะครับแต่ จะต้องอยู่มีร่มมีเงาบ้างนะครับพอดีผมมาปลูกในสวน ผักหวานมาปลูกในสวนทุเรียนนะครับแล้วก็เป็น ต้นมะขามป้อมด้วยนะครับก็ปลูกมะละกอเป็นพี่เลี้ยงนะครับตอนนี้มะละกอก็เริ่มจะโตแล้ว นะครับ
ก็มีเพื่อนๆถามนะครับว่าจะปลูกผักหวานป่าใน สวนทุเรียนได้ไหมนะครับก็นี่แหละครับ
ได้ ได้ครับเพราะว่า
เนี่ยครับมามาให้ให้ชมเลยครับ
ผักหวานมันเป็นพืชที่ชอบอยู่ร่มอยู่เงาเขานะครับมันมันปลูกได้ทุก ทุกสภาพพื้นดินนะครับแต่ยกเว้นอย่าไปปลูกกลางแจ้งนะครับถ้าปลูกกลางแจ้งมันจะ ใบมันจะเหลืองนะครับใบเขาจะเหลืองแล้วก็จะไม่โตนะครับ เราก็จะพยายามให้เขามีแสง
แล้วเรา เราก็อย่าปลูกใกล้ทุเรียนเนาะเดี๋ยวจะมีปัญหา
ก็จะปลูกนะครับ ใกล้ทุเรียนเกินไปก็น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเรา ไปเก็บผักหวานแล้วมันจะ ทำให้รากทุเรียนตึงได้ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่านี่ก็
ก็อย่างนี้นะครับ
อย่างอย่างนี้นะครับ นะครับ ตาม ตามที่ผม ต้นนี้ใส่สี่สี่เม็ดก็งอกสี่เม็ดนะครับ ต้นนี้คือใส่สี่เม็ดก็งอกสี่เม็ดห้าเม็ดนะครับแล้วแต่นะครับ มีพันธุ์เองนะครับก็เลย ค่อนข้างจะใส่หลายเม็ดนิดนึงนะครับพอโตขึ้นมาก็จะจับเขาเป็นเกลียวๆเนาะ ให้เขา
จับพันกันใช่ไหม
จับพันกันให้เขาเป็นเกลียว
อ่านี่เทคนิคเนาะให้เป็นต้นเดียว
ครับเพราะว่า ให้เป็นต้นเดียวนะครับพอโตสักระยะเราก็จะ
ผมเป็นผมผมผมปล่อยต้นไข่ต้นมันนะเนี่ย
ครับเพราะว่าอนาคตนะครับผมคิดไว้อย่างนั้นเนาะ คิดไว้อย่างนั้นนะครับเดี๋ยวก็จะ ให้พี่น้องคอยติดตามดูไปเรื่อยๆนะครับว่าผักหวานผมจะโตไหมนะครับภายในสองสามปี นะครับผมว่า ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าที่เคยปลูกมานะครับผมก็ประมาณห้าปีก็ได้เก็บผลผลิตขายนะครับผม
ไม่ต้องดูแลอะไรมากใช่ไหมครับนี่
ไม่ต้องดูแลอะไรครับเนี่ยผมก็ปล่อยธรรมชาติ
ปุ๋ยคอกแค่นั้นพอใช่ไหม
น้ำท่าก็ จะให้เฉพาะฤดูฝนมันก็จะธรรมชาติเขาให้เองกันเองเนาะ นะครับหน้าแล้งก็ปล่อยเขาอยู่อย่างนี้นะครับใบเขาร่วงเขาหล่นเดี๋ยวเขาก็เกิดเขาก็ไม่ตายนะครับ ทำง่ายๆครับจะทำอะไรให้ยุ่งยากครับ
นี่ครับ ปลูกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ครับ ข้างบนนี่เป็นแถวเลยนะครับข้างล่างอีกนะครับ
ครับ นี่มีสอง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 ช่วงเนาะ นะครับพอเวลาเขาโตขึ้นมาก็จะเดินเก็บสองข้างนะครับ นะครับ
แล้วก็ ระยะห้าสิบหกสิบเซนด้วยครับโอ้โหนี่แน่นแน่นแน่น
นะครับ
แน่นแน่นเลยนะครับทั้งโตมาเนี่ย
ครับนะครับ นะครับหนึ่งหลุมสองหลุมนะครับ ความ ระยะห่างก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเซนเนาะประมาณนี้นะครับ งอกทุกหลุมครับงอกทุกหลุมไม่มีฟาวนะครับ เดินดู หลุมไหนหลุมไหนไม่เห็นว่าไม่งอกสักหลุมนะง่ายง่ายขนาดนี้นะปลูกผักหวานป่า นะครับ อันนั้นก็ยังปลูกยากกันเนาะนะครับ ถ้าใคร ฤดู ฤดูมีต้นเออมีเม็ดพันธุ์นะครับโทรมานะครับคนไหนต้องการนะครับอยากจะได้เมล็ดพันธุ์
ปีหน้าได้ให้แน่นะครับ
นะครับปีหน้า ได้ให้แน่ครับเพราะว่า
ตัวเองพอก่อนแล้วตอนเนี้ย
ปีนี้ปีนี้ปลูกเองครับเป็นส่วนใหญ่นะครับปีหน้าปลูกเต็มพื้นที่แล้วไม่รู้ว่าจะ ไปปลูกที่ไหนต่อนะครับก็จะได้แบ่งปันกันนะครับ พี่น้อง ก็จะได้ไปปลูกนะครับ
ก็ใคร ถึงฤดูเม็ดผักหวานออกเดี๋ยวก็
ถ้าไม่เข้า
ทักมาหาน้าอุทัยนะครับ
ถ้าไม่เข้าใจวิธีการปลูกก็ติดต่อสอบถามได้นะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่องการปลูกผักหวานนะครับ ก็ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยาก นะครับสำหรับผักหวานป่านะครับก็ปลูก ง่ายนิดเดียวเองนะครับ เทคนิคการปลูกผักหวานป่านะครับต่อไปก็จะได้เล่ากันต่อไปอีกคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ